เห็นไหมองค์มรรคแปดองค์เนี้ยเรียงมาเป็นลำดับนะอย่างงดงาม นะสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นถูกต้องสัมมาสังกัปปะก็จะเกิดสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะก็จะเกิด มาเป็นลำดับ นะและสัมมาวายามะก็จะเกิด ถ้าเราคิดชั่ว เราพูดชั่วเราทำชั่วเราหากินชั่วสัมมาวายามะไม่มีทางเกิด นะเพราะว่าเราสนองกิเลสอยู่ งั้นสิ่งเหล่านั้นนะองค์ประกอบเบื้องต้นนะทำให้สัมมาวายามะสมบูรณ์ สัมมาวายามะสมบูรณ์เนี่ย มันจะสมบูรณ์ได้เราต้องมีสตินะแล้วสตินั้นจะดีนะเป็นสติที่คอยรู้ทันตัวเองไว้ คนจะชั่วหรือจะดีอยู่ที่ตัวเองนะมีสติรู้ลงที่ตัวเองนี่แหละ มันก็คือสติปัฏฐาน แล้วพอเรามีสติถูกต้องจิตจะตั้งมั่นขึ้นมา เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั่นคือจิตที่ทรงสัมมาสมาธิ มีจิตที่เป็นสัมมาสมาธินะมีสติระลึกรู้รูปนามตามความเป็นจริงเรื่อยไป ต่อไปสัมมาทิฏฐิที่เป็นอริยมรรคก็จะเกิดขึ้น สัมมาทิฏฐิที่เป็นอริยมรรค สัมมา สังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ จะเกิดพร้อมกัน ในขณะที่เกิดอริยมรรคนะ งั้นอย่างเราบอกเราเจริญมรรคอยู่อะไรเนี่ย ไม่ใช่อริยมรรค มรรคที่พวกเรากำลังเจริญอยู่เนี่ยเรียกว่าบุพภาคมรรคบุพภาคมรรค เป็นเบื้องต้นแห่งอริยมรรคยังไม่ใช่ตัวอริยมรรค แต่พอเราทำงานทั้งแปดตัวเนี้ยพร้อมสมบูรณ์แล้วนะ อริยมรรคก็จะเกิดขึ้น โดยเฉพาะมีปัญญา นะเกิดปัญญาขึ้นมานะ อริยมรรคก็จะเกิดขึ้นนะ งั้นเราฝึกนะ นี่แหละคือใจความนะ ของธรรมจักร ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรต่อท้ายท่านต่ออีกนิดนึงนะ ท่านบอกว่าจักขุงอุทปาธิดวงตาเกิดขึ้นแล้วญาณอุทปาธิ ญาณอย่างรู้เกิดขึ้นแล้วปัญญาอุทปาธิปัญญาเกิดขึ้นแล้ววิชาอุทปาธิวิชาเกิดขึ้นแล้ว อาโลโกอุทปาธิแสงสว่างเกิดขึ้นแล้ว อันนั้นเป็นกระบวนการนะ มันเป็นการทำงานภายในละ ธรรมจักสุเนี่ยหลวงพ่อพุธท่านเทศดี ส่วนใหญ่ถ้าในตำรานะธรรมจักสุมีได้ธรรมจักสุคือเป็นพระโสดาบัน นะหลวงพ่อพุธท่านเอาตัวนี้มาแจงนี่เป็นสำนวนหลวงพ่อพุธนะ ไม่ได้ สำนวนในพระไตรปิฎกนะ ท่านบอกว่าจักขุงอุทปาธิเนี่ย มีดวงตาดวงตาตัวนี้เป็นดวงตาที่เห็นสภาวะธรรม มีญาณอุทปาธิคือมี ปัญญาตามอย่างรู้สภาวะธรรม ปัญญาอุทปาธิ มองเห็นความเป็นไตรลักษณ์ของสภาวะธรรม วิชาอุทปาธิ รู้ว่าสภาวะอันเนี้ย คือกองทุกข์ ทำหน้าที่รู้ต่อทุกข์ รู้ว่าอันนี้เป็นสมุทัยทำหน้าที่ต่อสมุทัยยังไง คือเข้าใจตัววิชาเนี่ยจะเข้าใจอริยสัจ อาโลโกทปาธิเนี่ยท่านบอกว่าในขณะที่จิตบรรลุอริยมรรคอริยผลเนี่ยตรงอริยผลเนี่ยนะแสงสว่างจะเกิดขึ้น แสงสว่างจะเกิดขึ้น แสงตัวนี้ครอบโลกครอบจักรวาลเลยบางทีพระอาทิตย์พระจันทร์นี่ หายไปเลยนะ เวลาที่กระบวนการนี้เกิดขึ้น มีแสงสว่างอันเดียวเกิดขึ้น เพื่อสื่อ ถึงความมีอยู่ของสิ่งบางสิ่งว่างสว่างบริสุทธิ์ หยุดความปรุงแต่งหยุดการแสวงหาหยุดกิริยาของจิตไม่มีอะไรเลยไม่เหลืออะไรสักอย่าง นั่นคือสภาวะของตัวสุญญตา